ไอ้ตรงเนี้ยตรงการเปิดปิดที่เป็นฟันเฟืองเนี่ยเป็นสิทธิบัตรของ SOG เขาเลยนะ สวัสดีครับจากร้าน Fix Camera ห่างเหินกันไปหลายวันนะฮะช่วงนี้งานเยอะจริงๆงานซ่อมกล้องการทำคลิปก็เลยห่างหายไปนานแล้วก็คลิปนี้มาก็ไม่ได้มาเรื่องกล้องแล้วด้วยตัวนี้เขาเรียกว่า multi tool ยี่ห้อ SOG SOG นะว่า SOG นี่เป็นเครื่องหมายการค้าของเขาเลยนะเป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับของ US รุ่น PowerPint คำว่า PINT เนี่ย Pint แปลว่าครึ่งหนึ่งของควอตคือมาตราวัดของเหลวของอเมริกันเขานะบ้านเราก็คือกลมกับแบนอย่างนี้ดีกว่านะแต่น่าจะจินตนาการเห็นภาพ full size ก็คือขนาดนี้ของ multi tool นะ อันนี้ผมเอา Leatherman Super Tool ตัวเก่าเก่ากึกเลยใช้มา 20 กว่าปีแล้วเอามาให้ดูเนี่ยตัวนี้เป็น full size แต่ว่าตัวนี้จะเป็นขนาดเล็กลงมาหน่อยมันจะเล็กกว่าปกติครึ่งหนึ่ง โดยประมาณ multi ก็แปลว่าหลายๆอย่าง tool แปลว่าเครื่องมือก็คือเป็นเครื่องมือหลายๆอย่างรวมอยู่ในตัวเดียวกันผมอยากได้ multi tool ที่มีขนาดเล็กๆพวกนี้มาสักพักแล้วเมื่อก่อนนี้ผมเคยเอาของ Traveler มาขายตัวเล็กไม่กี่ตังค์100 กว่าบาทยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ มาถูกใจของไอ้ที่มันราคาแบบ ไปไกลหน่อยนะตัวนี้1,000 กว่าบาทเขาเคลมไว้ว่ามี18นะครับ18เครื่องมือ18อย่างที่ใช้ได้เครื่องมือจริงอาจจะไม่ถึง18แต่ว่าบางอย่างมันใช้ร่วมกันความยาวสุดเมื่อเปิดแล้วเนี่ย เขาบอกไว้ว่า Open Length เนี่ย5นิ้ว Close Length ก็คือพับแล้วพับมาแล้วเนี่ย 3.2 นิ้วน้ำหนัก 4.2 ออนซ์มาตรฐานแบบกรัมก็คือประมาณ120 กรัมนะ Finish ผิวแบบ Hard Black นะก็คือ Hard Anodized สีดำ Black จริงๆเขามี2สีมีเป็น Silver จริงๆผมอยากได้ตัว Silver เป็น Stone Wash นะเป็นลายแบบ ลายสีเงินหยาบๆแต่ว่า ไม่ได้ไม่มีรออยู่นานก็ไม่มีก็เลยได้ตัวนี้มา มีเพื่อนสมาชิกจากกลุ่มพวก อะไรอะ Tactical นะแบ่งปันมาให้ในราคาย่อมเยา ก็เดี๋ยวแกะมาดูกันนะฮะแพ็คเขาก็มาอย่างเงี้ย นะฮะมีแค่นี้เลย เขาชโลมน้ำมันมาหน่อยนะเดี๋ยวผมจะขอ เช็ดเอาน้ำมันออกซะหน่อยเมื่อก่อนนี้ผมเคยใช้ของเขาอยู่นานตั้งแต่สมัย20 กว่าปีที่แล้วนะเป็นรุ่นแรกเลยรุ่น Power Plier Power Plier ก็คือเป็นตัวอย่างเงี้ยแต่ว่าใหญ่ full size เหมือนอย่างนี้ เวลาพับเก็บเนี่ยตรงไอ้ข้อพับเขาเนี่ยจะเป็นเฟืองเป็นฟันเฟืองเหมือนกันอย่างนี้เลยคล้ายๆแต่ว่าเป็นตัวใหญ่ตัวนั้นผมไปทำหาย ที่ไหนไม่รู้คือถ้ารู้มันก็ไม่หายนะมันก็เลยไม่รู้ไงเลยหายตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้ใช้ของ SOG อีกเลยนะไม่ค่อยได้ใช้ของที่แบบแกะแพ็คใหม่ๆอย่างนี้มาเนิ่นนานมากละเนี่ยขนาดมันเล็กแล้วน้ำหนักมันเบามากประมาณ120กรัมถ้าเทียบกับไอ้พวก full size พวกเนี้ย Leatherman หรือว่า ยี่ห้อ Gerber Swiss Army อะไรพวกเนี้ยตัว full size มันหนักแล้วแบกไปไหนที มันค่อนข้างจะเป็นภาระผมก็เลยชอบตัวนี้เพราะว่ามันมีโอกาสได้ใช้งานมากกว่าการเปิดการปิดมันจะคล่องตัวมันจะ ลื่นกว่าเยอะเลยไม่ต้องมา ออกแรงแบบ โอ้เยอะแยะอะไรมากมาย นะใช้กัน หยิบใช้ง่ายๆมีโอกาสเรียกใช้งานบ่อยแล้วก็มีคลิปสำหรับเหน็บตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะมีห่วงสำหรับใส่คีริงใส่พวงกุญแจหรือใส่ เชือก lanyard ใส่เชือก lanyard lanyard ก็หมายถึงเชือกอย่างเงี้ยเชือกอันนี้เพื่อนสมาชิกถักให้มา เอาไว้สำหรับให้เราคล้องมืออะไรที่ใช้หยิบถนัดขึ้น แล้วก็ถือเป็นอีกเครื่องมือนึงด้วยไอ้เจ้า keyring ตัวนี้ใช้ประโยชน์ได้มากมายตรงหัวคีมเนี่ยมียี่ห้อ SOG ติดอยู่เลยไอ้ตรงเนี้ย ตรงการเปิดปิดที่เป็นฟันเฟืองเนี่ยเป็นสิทธิบัตรของ SOG เขาเลยนะมี knowledge มีไอเดียมีอะไรจะทำอย่างเขานี่ก็ทำไม่ได้แล้วเขาจดสิทธิบัตรจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วตรงคีมเนี่ยใช้ได้เป็นคีมจับบีบขันน็อตแล้วก็มีใบตัดอยู่ตรงนี้ด้วยใบตัดลวดไม่ใช่บางๆไว้นะตัวหางปลาเนี่ยตัวนี้เบอร์ใหญ่นะ ตัดปุ๊บขาดนิ่มๆเลยจริงๆเคยมีของ Leatherman เป็นรุ่น Micra ก็เป็นเดี๋ยวมีรูป insert ให้ดูอันประมาณเนี้ยแล้วก็มีเครื่องมือน้อยกว่านี้หน่อยน้ำหนักเบาๆอย่างนี้แต่ว่าตรงนี้มันไม่ใช่คีมมันเป็นกรรไกร ซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้อะไรมากขนาดนั้นนะ ทีนี้ลองมาดูเขามีอะไรให้เราใช้บ้าง เขาบอกว่ามีตั้ง18นะเขาเคลมไว้ตั้ง18อย่างตรงหัวคีมเนี่ยใช้ย้ำหางปลาได้เข้าหัวสายไฟหรือตัดสายไฟหรืออะไรเนี่ยตรงนี้ใช้เป็นตัว ย้ำหางปลาได้ตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้เนี่ยตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวลองทำให้ดูนิดนึงนะสมมติว่าผมจะเข้าหัวหางปลาตัวเล็กๆอย่างนี้นะก็อันนี้ยังไม่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรมากมายนะ ทำให้ดูเฉยๆแล้วก็ปอกสายจริงๆเขาก็มีฟังก์ชันที่ใช้ปอกได้เข้าหัวสายแบบนี้เห็นไหม ส่วนที่เป็นคีมย้ำเข้าไปก่อนแบบนี้ แล้วก็ใช้ส่วนนี้ส่วนที่เขาเป็นตัวย้ำตรงนี้นะ บีบย้ำเข้าไปเลย เห็นไหมครับมันจะเป็นรอยแบบ รอยย้ำแน่นมากเลยอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็มาย้ำตรงนี้อีกทีหนึ่งตรงสาย ก็มาย้ำอีกทีหนึ่ง แน่นตึบเลยทีนี้เราก็เอาฉนวนเอาอะไรจริงๆเราต้องใส่ฉนวนไว้ก่อนที่จะย้ำ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆว่ารอยย้ำมันดีมันสวยงามแล้วมันแนบมันแบนใช้ได้เลยตรงนี้นะตรงนี้ถัดจากไอ้ตรงที่ใช้ย้ำมาเนี่ยเขาจะมีเป็นร่องอีก ไอ้ตรงร่องเนี่ยเราใช้ปลายหกเหลี่ยมที่เป็นดอกไขควงแบบนี้นะฮะที่เป็นดอกแบบนี้ สมมติว่าเรามีอยู่แล้วหรือว่ามีแถมมากับอะไรก็ตามมาใช้ต้องอ้านิดนึงก่อนนะ แล้วก็จับอย่างนี้ เห็นไหมเขาจะจับ ตรงนี้ได้แล้วไขได้ไขควงนี้เขาไม่ได้ให้มานะนี่ผมเอาของบอสมาให้ดู ท่านต้องการใช้ตัวไหนก็ใช้ไปเลยเอาตัวต่อให้มันเป็นด้ามยาวอ่ะก็ได้ก็ใช้อย่างนี้ต่อยาว ก็เป็นด้ามยาวแล้วอยู่ที่ชุดนี้ของเราแล้วหรือว่าจะใช้เป็นบล็อก10 มิลถ้าเป็นหนีบอย่างนี้แล้วมันเสียบไม่เข้านะ ต้องเปิดมานิดนึงแล้วก็ เสียบแล้วก็ บีบเข้าไปตรงนี้จะเป็นด้ามให้เราไข นี่ประโยชน์แค่ตรงหัวคีมนี่เข้าไป 3-4 อย่างเลยใช่ไหมใช้จับใช้ขันหัวน็อต ใช้ ตัดใช้ ย้ำสายไฟใช้จับดอก ไขควงเราลองปิดคีมนี้ก่อนแล้วเรามาดูเครื่องมือกัน เครื่องมือตัวแรกที่ภูมิใจนำเสนอเลยก็คือ ใบมีด ใบมีดเขาเนี่ยเป็นทรงแบบคมตรงตรงสันนี่จะเป็นโค้งแบบนี้ ศัพท์ในพวกวงการมีดเขาเรียกว่า Wharncliffe นะครับใบแบบ Wharncliffe ถ้าเป็นทรงแบบเนี้ย แต่ถ้าเป็นคมตรงแบบนี้ไอ้ข้างบนนี้จะเป็นเหลี่ยมเป็นอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าคมตรงเขาเรียก Wharncliffe หมดเลยความคมนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยนะ ถือว่าปานกลางใช้งานได้เลยทำกับข้าวหั่นผักปอกผลไม้หรือว่าใช้งาน ทั่วๆไปได้ดีนะฮะแล้วก็ใบเขาเนี่ยมีการล็อกถ้าต้องการจะปิดเราต้องมากดตรงนี้ เขาจะมีล็อกนี้เห็นไหมฮะกลไกล็อกอันนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ของสิทธิบัตรของ SOG เขาเหมือนกันทุกใบจะล็อกหมดต้องปลดตรงนี้อุบัติเหตุที่ว่าใช้แล้วใบมีดจะพับมากินนิ้วตัวเองนี่ไม่มีเลยนะเป็นไปได้ยากมากมีขนาดความยาวใบวัดคมมีด ได้ประมาณ 48.3 มม. ที่ 8.36 มม. อ่ะเก็บใบมีดก่อนแล้วเรามาดูใบที่2ถัดมาใบที่2ถัดมาจะเป็นมีดคมเดียวนะฮะคมเดียวแต่ว่าใช้คว้านใช้ปาดใช้เฉือนอะไรได้นิดหน่อยส่วนมากใช้เจาะนะครับเจาะไม้แผ่นบางๆหรือเจาะไม้ที่เจาะนำศูนย์อะไรพวกนี้นะครับหรือว่าใช้ควานพวกหนังหรือพลาสติกอะไรพวกนี้ได้ต่อมาใบที่3เป็นไขควงแบน ปลายไขควงจะอยู่ที่ 2 มิลปลาย 2 มิลก็ใช้ไขพวกอุปกรณ์เครื่องไฟฟ้าเครื่องอะไรที่เราต้องการใช้ได้ทั่วๆไปเลย อันนี้เป็นตะขอตัด safety belt เป็น hook ตัด safety belt หรือตัดเชือกที่มันเป็นเชือกลื่นๆ เชือกพาราคอตเชือกพาราคอตก็คือเชือกล่มพวกนี้นะครับ เหนียวมากเกี่ยวเข้าไปเลยมันจะพอดีกับพาราคอตเลย หรือว่าใช้พวก safety belt เวลารถเกิดอุบัติเหตุเกิดติดขัดอะไรขึ้นมาเราไม่สามารถเอา safety belt ออกได้เราใช้ตัวนี้เกี่ยวตัดได้เลย ตัวนี้ต้องคมต้องใช้ได้จริงนะฮะถ้าไม่งั้นมีไว้เนี่ยเป็นอันตรายทำให้เราเสียจังหวะ ต่อมาใบสุดท้ายของฝั่งนี้ตะไบตะไบก็จะมี 2 ด้านนะอันนี้จะเป็นฟันคู่เป็นฟัน double แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเลื่อย คล้ายๆเป็นใบเลื่อยสำหรับเลื่อยเหล็กตรงสันนี่นะก็คือใช้ได้ 3 อย่างเลยเนี่ยแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ร่องไว้สำหรับใช้เวลาปลดเบ็ดหรือว่าใช้ดัดลวดอีกอันนึงเขาก็ถือว่าเป็นเครื่องมือด้วยเหมือนกันก็คือเป็นสเกลไม้บรรทัดได้เนี่ยเขาจะมีเป็นสเกลไม้บรรทัดมาให้ วัดเป็นนิ้ววัดเป็นเซนด้านนี้เป็นนิ้วด้านนี้เป็นเซนผมชอบ multi tool ไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่หยิบเครื่องมือโดยที่ไม่ต้องเปิดเอาข้างในออกมา เครื่องมือจะอยู่ข้างนอกตลอดอย่างนี้นะ ไม่เหมือนพวกนี้เครื่องมือจะอยู่ข้างในจะใช้อะไรก็ตามต้องเปิดออกมาอย่างนี้ แล้วก็มาหยิบเครื่องมือจากด้านใน ซึ่งสมัยนี้เขาไม่นิยมละนิยมเครื่องมืออยู่ข้างนอกด้านนี้มาดูด้านนี้กันโอ้โหนี่น้ำมันเยอะมากเลย ตัวนี้เป็น ใบมีดนะใบคมหยักอันนี้ก็ไว้ใช้ตัดของที่มันลื่นๆเหมือนกันพวกเชือกไนล่อนเส้นใหญ่ๆใบหยักนี่ตัดดีหรือตัดพวกกล่องพวกลังอะไรพวกนี้ใช้ดีมากเลยหรือใช้เหลาไม้กิ่งไม้เพื่อจะปักแทนสมอบกแทนอะไรก็ตามถ้าเราจำเป็นต้องใช้อะไรพวกนี้นะ งานแคมป์อะไรพวกนี้มีประโยชน์มากเลยสำหรับใบคมหยักพวกนี้นะต่อมาใบเปิดกระป๋องตรงนี้ใช้เป็นตัวสำหรับเจาะกระแทกอะไรพวกนี้ได้นะหัวมันจะไม่ถึงกับเป็น แหลมซะทีเดียวนะมีความโค้งมนเล็กน้อยประมาณมิลหนึ่งใช้เจาะใช้กระแทกอะไรพวกนี้ได้ไม่จะมาเป็นอะไรเป็นไขควงสี่แฉกตัวเล็กประมาณเบอร์ 1ก็ใช้งานทั่วๆไปได้เลยซ่อมกระเป๋าเดินทางล้อหลุดอะไรพวกนี้นะใช้เยอะเลยประมาณนี้ก็เป็นเปิดขวดอันนี้เปิดขวดอันนี้ใช้เปิดกระป๋อง อย่างเดียวอันนี้ใช้เปิดขวดมีมาแยกกันมานะแยกกันมาไม่ได้ใช้อันเดียวกันเป็นไกของ SOG POWERPINT เขาจะมีสปริงเนี่ยนะตัวนี้สปริงล็อกความกว้างของปาก กรรไกรไว้ไม่ให้เปิดออกมาได้กว้างกว่านี้จำกัดขนาดในการตัดไปได้ในตัวเลยเดี๋ยวผมลองตัดดูเอาเริ่มจากกระดาษบางๆทั่วๆไปกระดาษ A4 ธรรมดานี่ก็ ตัดได้นะครับแนวตัดเราจะยาวแล้วก็ต้องหลายที่หน่อยอย่างเงี้ยทีนี้ลองดูพวกพลาสติกหนาๆนี่ถุงซิปนะถุงซิปนี่หนาพอสมควรเลยแล้วก็เป็น2ชั้นเดี๋ยวซ้อนกันอยู่อย่างนี้ ก็ขาดเลย อย่างนี้ ลองดูอีกอันหนึ่งหนาขึ้นไปอีกผ้าสักหลาดนะที่ผมใช้ซีลฝาหลังกล้องเนี่ยหนาประมาณมิลหนึ่งนะ ตัดได้สบายๆก็พอสมควรนะครับเขาออกแบบมาให้ใช้ให้เหมาะสมกับขนาดของเขาอยู่แล้วไม่ใช่ว่าเอาไป ตัดเหล็กตัดโซ่ตัดอะไรที่มันใหญ่โตมากมายเกินกว่าที่กำลังที่เครื่องมือมันทำได้ ประมาณนี้นะครับเครื่องมือที่มีเนี่ยครบ18ตามที่เขาคุยว่าไม่รู้แต่มันใช้ได้จริงเนี่ยประมาณนี้แหละที่ชอบที่สุดก็คือตรงหัวคีมเขาเนี่ยแหละที่ วัสดุอะไรเขาดีมากเลยราคาตามแคตตาล็อกเขาเลยก็คือ 49.95 เหรียญ ประมาณพันกว่าบาทในเมืองไทยก็ขายกันประมาณนี้พันกว่าบาทเหมาะกับคนที่อุปกรณ์เยอะสัมภาระเยอะติดกระเป๋ามันพกง่ายฮะมันโอกาสที่มันจะเรียกหยิบมาใช้เนี่ยมันมีเยอะแล้วก็เขามีตัวนี้ขายมาด้วยตัวซองไม่ได้แถมนะในชุดไม่มีมานะนี่คือเพื่อนสมาชิกก็แบ่งมาให้ครบชุดเลยของแท้เลยนะครับเหน็บเข็มขัด เหน็บกระเป๋า อะไรพวกนี้นะครับร้อยสายเป้สายมอลเล่อะไรพวกกระเป๋าแบบกระเป๋าเชิง tactical อะไรพวกนี้มันจะร้อยได้แต่ว่าถ้าเป็นเข็มขัดทั่วไปก็ใช้แค่ตรงนี้แล้วก็เวลาหยิบมาใช้ก็จะเปิด ตรงนี้ขึ้นมาหยิบตัวเครื่องมือออกมาเปิดง่ายพร้อมใช้สะดวกสบายตลอดเวลามือเดียวก็เปิดปิดได้ ชอบตรงนี้แหละชอบตรงที่ว่าเขา one hand operate ได้ครับที่เจ้าคีมตัวนี้นะครับจังหวะที่เรารีบๆเนี่ยมือเดียวเราก็เปิดใช้ได้ละหรือว่าถ้าเราไม่ใส่ไอ้ตัวนี้เราจะเหน็บคลิปไว้อย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะใส่ทั้ง เคสทั้งเหน็บคลิปด้วยก็ได้ก็ไม่ได้ผิดกติกาอะไรอย่างนี้นะครับยิ่งเพิ่มความมั่นคงเข้าไปใหญ่เลย สวยดีนะสำหรับ เคสเขาในเคสนี้ชอบเลย โดยรวมๆก็เหมาะสำหรับคนที่เดินทางของเยอะๆช่างภาพอะไรเงี้ยหรือว่าสาย camp car ไปเที่ยวแคมปิ้งตั้งเต็นท์อะไรพวกนี้นะครับ ตัวใหญ่อาจจะต้องไว้ในกระเป๋าไว้ในกล่องเครื่องมือไว้ในท้ายรถไว้ในเป้ใบใหญ่แต่ตัวนี้มันติดอยู่กับตัวเราติดอยู่กับกระเป๋าเราได้ ตลอดเวลาที่ใช้งานซ่อมนู่นซ่อมนี่เล็กๆน้อยๆระหว่างทางเท่านั้นเองนะไม่ได้ ตั้งอกตั้งใจว่าจะไปรับเหมาก่อสร้างอะไรที่ไหนนะอันนี้แล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่สไตล์คนชอบแต่ผมไปผมก็จะ มีไปหลายอันอ่ะไม่ต่ำกว่า 2-3 อันนะครับอันนี้ก็ ติดไป อันนี้ก็ติดไป หลายๆอันมีไฟฉายด้วยอะไรเงี้ยก็แต่ละอันก็จะมีคุณสมบัติต่างๆกันไปนะครับพกไว้ใน ที่ต่างๆกัน ในกระเป๋ากล้องเนี่ยมีประโยชน์มากสำหรับท่านนักถ่ายภาพนะคนที่ถ่ายรูปคนที่เล่นกล้องก็น่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำพกใหญ่ๆไปแล้วก็เพิ่มภาระบางทีด้วยความใหญ่ด้วยความหนักมันไปขูดไปอะไรกับอุปกรณ์กล้องอุปกรณ์ถ่ายภาพในกระเป๋าเราอีกก็ยิ่งเสียดายวุ่นวายไปกันใหญ่เลย พันกว่าบาทผมว่าก็คุ้มอยู่เสียอะไรเสียได้แค่นี้มีติดไว้ Magnetic Bit Holder ตรงเนี้ยนะ ตรงอันที่ 18 เนี่ยเขาเรียก Magnetic Bit Holder มันเป็นแม่เหล็กด้วยนะเนี่ย ใช่ป่ะ เขาบอกเป็นแม่เหล็กด้วย เดี๋ยวดูดิมันเป็นแม่เหล็กจริงป่ะ จริงนี่ไง เอาแม่เหล็กวางไว้แม่เหล็กดูดติดเลยเนี่ย ก็ดูขนาดเขากันนะ ขนาดยาวสุด 82.8 มม. ความหนาสุดแบบเอาแบบรวมคลิปเหน็บด้วยเนี่ย 17.9 ประมาณ 18 มิล ถ้าไม่รวมคลิปนี่ยิ่งบางเข้าไปใหญ่เลย 14 มิล มีซองพกมีอะไรไปด้วยก็ เพิ่มน้ำหนักไปอีกหน่อย ติดกระเป๋าเดินทางเนี่ยก่อนจะแพ็คก่อนจะส่งกระเป๋าใบใหญ่ขึ้นไปโหลดใต้ท้องก็อย่าลืมเอาตัวนี้ ใส่ใต้ท้องไปก่อน เอาขึ้นติดตัวไปไม่ได้นะ ทิ้งเลยทุกสนามบินเป็นเหมือนกันหมด ท่านที่จะเลือกหาอุปกรณ์ EDC พวกนี้นะ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อ หลายราคาให้เลือกก็ลองไปพิจารณากันดูแล้วกันสำหรับ ของที่มันใช้ติดตัวพวกนี้ ใช้ประโยชน์ได้จริงๆ แล้วก็ถ้าเราถนัดเราคุ้นเคยกับมันดีแล้วเนี่ย เราก็จะรู้ฮะว่าอะไรมันอยู่ตรงไหน จะต้องหยิบฝั่งไหนจะเจออุปกรณ์อะไรเราก็จะ จำได้ เปลี่ยนบ่อยๆ หรือไม่ค่อยได้ใช้นานๆใช้ทีอะไรเงี้ยเราก็จะจำไม่ได้ เวลาจะใช้ขึ้นมาอะไรว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย บางทียิ่งช้า <laughs> ยิ่งช้าไปกว่าใช้อุปกรณ์แยกชิ้นอีก วิธีใช้ให้ง่ายคือหยิบมันขึ้นมาหมดเลยก่อน เอาขึ้นมาหมดเงี้ยแหละ คลี่มาดูเลย จะใช้ใบไหน เจอแล้วใครใช้ไขควงแฉกอ่ะก็เก็บอันอื่นไป ใช้ไขควงแฉกล็อกกริบเลย อยู่แล้วทีนี้กดยังไงก็ไม่ ติดแล้ว เพราะว่าเขาก็มีอุปกรณ์ล็อกของเขาตัวนี้ ด้านนี้เหมือนกัน แค่จำด้านให้ได้ครับ ยกขึ้นมาทั้งหมดอย่างนี้เลย แล้วก็คลี่ดู นะครับ จะใช้อะไรอ่ะ ก็จะง่ายนะครับ วิธีมันมีเทคนิคของแต่ละรุ่นที่เขาจะใช้ไม่เหมือนกันนะถ้าเราไปมัวแต่ไป เลือกไปอะไรเงี้ยมันพิมพ์ก็ช้าเนาะ เวลาจะเก็บก็ ปลดล็อกแค่นี้ ง่าย นะถ้าคุ้นเคยแล้วทุกอย่างก็ง่าย ถ้าไม่คุ้นเคยอะไรก็ยากนะครับ ก็อยู่ที่เรา สร้างความคุ้นเคยสร้างความ ชำนาญให้กับตัวเราเอง อุปกรณ์ทุกอย่างต้องอาศัยการเรียนรู้ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ รบกวนช่วยกด Subscribe กดติดตามเพจของ Fix Camera ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ